ทำไมถึง 9 ปีไม่เล่นอะไรถึงมาเล่นเรื่องนี้ คือเอาจริงๆ พูดก่อนเลยว่าใหม่ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะได้มาเล่นเป็นเครื่องดูดฝุ่น มัน beyond การเป็นนักแสดงของใหม่มากอะไรเงี้ยณวันแรกที่เราอ่านบทเราไม่รู้จริงๆว่าโลกของ Useful Ghost เป็นยังไง ก็เลยแบบมีการนัดไปคุยจนเห็นถึงความตั้งใจแล้วก็เห็นถึงแบบว่าพี่เขาจะทำออกมาในลักษณะไหน เราเลยเข้าใจว่าอ๋อ โลกนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆนี่หว่า ผีไม่ได้น่ากลัว ผีใช้ได้จริงๆ แล้วก็คนน่ะน่ากลัวกว่าผีอีก ก็เลย หนูเข้าใจแต่แบบเวลาเราไปไหนเนาะเขาก็จะถามว่าแบบเออเนี่ยใหม่ทำอะไรอยู่ล่ะเล่นอะไรใหม่ก็บอกอ๋อใหม่เล่นเป็นเครื่องดูดฝุ่น ทุกคนแม่งจะมี react อันเดียวกันหมดเลยพี่แบบฮะทำไมเธอมาเล่นเป็นเครื่องดูดฝุ่นเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็รอคอยวันนี้แหละวันที่มาเมืองไทย แล้วทุกคนได้ดูทุกคนจะได้เข้าใจว่าทำไมถึง 9 ปีไม่เล่นอะไรถึงมาเล่นเรื่องนี้ ผีแนทอะเป็นผีที่ reasonable แล้วก็เป็นผีที่ very kind เป็นผีที่ใจดีที่สุดแล้วอะแล้วก็เป็นผีที่ใช้ได้มากๆ คือใหม่เคยเล่นบทผีเฮี้ยน ผีแก้แค้น ผีโกรธ ผีดุผีแต่แนทไม่ดุนะคะ แนทน่ารัก เป็นผีครั้งแรกที่รู้สึกว่าเออฉันได้เป็นผีที่น่ารักมากๆเลย มัน beyond dream ไปแล้วค่ะ ตอนนี้มันไปไกลกว่าที่ใหม่คิดแล้ว แล้วก็ตอนนี้หนังมันเหมือนทำงานของมันเอง เราไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางจะเป็นยังไง แต่แค่ตอนเนี้ยภูมิใจมากๆที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปคัดเลือกเราไม่ถูกคัดเลือกอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมติวันหนึ่งมันได้ไปเข้า top 5 จริงๆ ใหม่ก็จะภูมิใจในฐานะที่เป็นคนไทย แล้วก็เป็นหนังไทย แล้วก็หวังว่ามันจะทำให้คนสร้างหนังในประเทศไทยแบบว่ามีพลังลุกขึ้นกลับมา แล้วก็สร้างกันอีกเยอะๆ แปลว่าไทยคอนเทนต์หรือว่าสิ่งที่เรากำลังทำมัน คนทั่วโลก appreciate นะอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งปีที่แล้วก็มีเข้าไปแล้วอย่างหลานมาก็ดีมากๆ ปีนี้ก็เราก็มาสู้กันอีกว่าจะได้เข้าไปอีกไหมค่ะ